วันนี้เราก็จะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ด้วย
ค่ะ
นะว่าทำไมเราเลี้ยงหมาแบบไหนดีเนาะ
อืม
มันถึงเข้ากับตัวเรา
ครับ
นะเราก็จะไม่อึดอัดไง
ใช
จะไปหาหมาตำรวจจากไหนอะคะ
่
นี่ไงที่เขาฝึกกันอะโกลเด้นก็ได้นะ
อ๋อ อ๋อไปขอพม่านะคะ
โกลเด้นก็ได้ค่ะ
เอ้ยซื้อสิ <laughs> ถ้าไปซื้อหมาที่มันคุมไม่ได้ หรือมันไม่ค่อยฟังหรือมันเล่นมันดื้ออย่างเงี้ยมันก็จะไม่เข้ากับสิ่งที่เราเป็น
ค่ะ ถ้าเราอุ้มก็จะเป็นลาบราดอร์
เออมันต้องเอาแบบว่า
พุดเดิ้ลก็น่ารัก
รับคำสั่งฝึกง่ายรู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
พบกับเราอีกครั้งนะคะกับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะคะในศาสตร์ความเชื่อวันนี้เราจะมาในเรื่องของน้องหมาหมานะคะว่าเลี้ยงพันธุ์ไหนดีลัคนาไหนควรที่จะเลี้ยงพันธุ์ไหนค่ะ
ครับ รู้ลึกรู้จริงแม่นยำครับ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเชื่ออีกแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้จะเป็นความเชื่อที่ใกล้ชิดเราหน่อยนะเชื่อว่าทุกคนเลี้ยงหมาอยู่แน่นอน
อืม ใช
ครั่บ
แต่เลี้ยงแล้วบางคนรู้สึกเอ๊ะรำคาญใจบ้างบางคนอึดอัดใจเอ๊ะทำไมหมาเรามันดื้อขนาดนี้
ค่ะ
บางคนเลี้ยงแล้วโอ้โหอารมณ์เสียหมามากัดเราอีกนะ
บอกให้มานี่แต่ไปนู่นอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่าบางคนเลี้ยงแล้วภาคภูมิใจ
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะพวกเราก็จะมาอธิบายความเชื่อเหล่านี้
อืม ค่ะ
ให้กลายเป็นความเข้าใจ
ครับ
นะด้วยหลักในหลักวิชาวันนี้เราก็จะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ด้วย
ค่ะ
นะว่าทำไมเราเลี้ยงหมาแบบไหนดีเนาะ
อืม
มันถึงเข้ากับตัวเรา
ครับ
นะเราก็จะไม่อึดอัดไงอย่างน้องเปรี้ยวไปเลี้ยงแล้วเอ้ยทำไมมันดื้อจังมันไม่ฟังมันดื้อมันมันมันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเออเพราะอะไรรู้ป่ะรู้ไหมเพราะอะไร
ค่ะ มันดื้อดื้อ ไม่รู้ค่ะ
นิสัยมันไม่ตรงกัน
ใช
ครับ
อ๋ออ่ย่างนี้
นี่แหละนิสัยมันไม่ตรงกัน
ก่อนที่เราจะเลี้ยงหมาเราต้องดูก่อนว่า
นิสัยตัวเรากับนิสัยหมา
เข้ากันได้ไหม
เออสมมุติเราเป็นคนรักสงบแต่หมามันดิ้นตลอดเวลาเป็นไง
อืม มันไม่ไหวนะคะมันจะ
เออหมามันดิ้นตุ๊ดนู่นนู่นนี่นั่น
ครับ
เราก็จะรำคาญมัน
นู่นนี่ไปไงเราก็จะสักอารมณ์เสีย
อืม
พออารมณ์เสียเราเริ่มไปตีมันเราไปว่ามันใช่ไหมอ่าพอเราไปตีมันไปว่ามันนะ
ใช่
ค่ะ
มันจะโมโห
ใช่ค่ะ
มันจะมองว่าจากเดิมอ่ะเขาจะเชื่อเราเป็นจ่าฝูงนะ
อืม
แต่เมื่อใดที่คือหมาเนี่ยนะสัญชาตญาณของหมาเนี่ยเขาเขารักความเป็นฝูงนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราอ่ะไปตีเขาเมื่อไหร่ เขาจะรู้สึกว่าไอ้นี่ไม่ใช่จ่าฝูงเขาแล้ว
อืม
เขาจะต้องดับรัศมีไอ้นี่แล้ว
อ่ะ
เขาจะมองว่าไอ้นี่คือศัตรู มองว่าเป็นคู่แข่งแล้ว
ค่ะ
เพราะไปทำร้ายเขา มันไม่ได้อยู่เป็นฝูง
อืม ค่ะ
เขาก็จะหาโอกาสซัดจ่าฝูง
เขาตัวเล็กๆแต่เขากัดเก่งมาก
เอาเลย
กัดหนูเป็นคนซื้อเขาแต่เขารักน้องหนู
อ่าเห็นไหม
อ่าไปดีดหูมันเลยเปี้ย
เขาไม่รักหนู ต่อให้มันกัดก็กัดไม่เจ็บอ่ะ
กัดไม่เข้าเหรอ
ใช่ค่ะมันตัวเล็กมันตัวเล็ก
เหมือน เหมือนเกาๆใช่ไหมคะเหมือนเกาเลยนะ
เลี้ยงไม่เคยโตเลยคือก็อยู่ตัวแค่นั้นมีสองตัว
หนูให้ข้าวมันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ให้กินทีละเม็ดหรือเปล่า
พันธุ์อะไรคะน้องเปรี้ยว
ก็ไม่โต เหมือนอ่าพุดเดิ้ลผสมไทยค่ะ
พุดเดิ้ลผสมไทย
หน้าตามันเป็นยังไงอะ
ใช่ค่ะ
หมาไทยมันตัวใหญ่ๆไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้แต่มันแต่คืออย่างบ้านอื่นอะที่เขาเอามาจากที่เดียวกันอะคือเขาเลี้ยงโตแต่บ้านหนูอะเลี้ยงอยู่ตัว
เออ เออ เลี้ยงไม่โต
คือเขาก็เลยบอกว่าเหมือนเลี้ยงตามคนเลี้ยง
พุดเดิ้
เป็น
อะไรบ้าง
ลไทย
เป็นที่อาหารและน้ำแล้วล่ะ นะ หนูให้กินอะไรเนี่ย
เออแต่แต่หนูก็งงว่าทำไมมันถึงตัวอยู่แค่นั้นอะไรอย่างเงี้
เอออ้าว
ค่ะ
ยค่ะ
อ้าวก็นี่แหละ
อ่ะ
อ้าว มาดู ลัคนาสถิตเมษ
เมธมา
นี่
ควรเลี้ยงอะไร
ดูสิ
ครับ
ถ้าในเชิงโหราศาสตร์นะ
อืม ค่ะ
ควรเลี้ยงตัวเล็กๆเนี่ยแบบหนูเนี่ย
ตัวเล็กๆน่ารักสั้นๆป้อมๆอย่างนี้ไหม
ตัวเล็กๆเนี่ย หมากระเป๋า
อ๋อ
หมาอะไรเงี้ย เขามีพันธุ์อะไรมั่ง
อืมอืมอืม
ค่ะ
ก็จะมีปอมปอม
เออ เคยเห็นปอมๆตัวเล็กๆ
ปอมปอมๆนะคะ
แต่อันนั้นมันจะขนปุย อันนี้ก็ได้อยู่นะทำไมต้องเป็นเช่นนั้น
อืม
คือ คืออย่างนี้ ชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น เป็นคนที่มีพลังในตัว
อืม
นะ พลังในตัวมากนะ แล้วรักอิสระนะ
ค่ะ
แล้วก็รักการเดินทาง
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงหมาเล็กๆ ก็เอาใส่กระเป๋าไปด้วย
พุดเดิ้ลก็ถือว่าเล็กไหมอาจารย์
ครับ
ก็ไม่รู้เอาเอาเน้นแนวที่มันพกได้
ได้อยู่เนาะตัวเล็กๆค่ะ
อืม
อันนี้มันจะถูกโฉลก
ครับ
อืมค่ะ
เออ เป็นลักษณะนี้อ้าว
ตัวเล็ก
พกพาสะดวกนะครับ
ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ
ชิวาว่าเนี่ยได้ตัวเล็กนะคะชิวาว่า
เออนะคน ชาวเมษเนี่ย เพราะเขามีพลังเยอะนะ
ค่ะ
ถ้า
ครับ
ถ้าพลังเยอะไปอยู่กับพลังเยอะไปไง ถ้าหมาใหญ่พลังเยอะกับพลังเยอะ
ค่ะ อืม
มันก็จะซัดกัน
เขาบอกว่าถ้าคนที่เลี้ยงชิวาว่าเนี่ยจะมีความน่ารักแล้วก็มีความฉลาด
อะไรเงี้ยนะ มันจะดื้อ อืม อืม เออ
อยากเดี๋ยวขอแทรกราคานิดนึง
หุยเหรอ
บางคนอยากแบบชิวาว่าราคาเท่าไหร่ถ้าท้องตลาดตอนนี้นะคะสตาร์ทอยู่ที่พันต้นๆไหมอยู่จบอยู่ที่ประมาณแปดพัน
กี่บาท เอาเลย โอ้โห
ถ้าพี่หน่อยพูดผิดก็ต้องแย้งนะคะเพราะว่าคือราคามันมีขึ้นมีลงเนาะว่า
เออแปดพันเลยเหรอ
ใช่
ครับ
ชิวาว่าราคามัน
ใช่ค่ะ
ลองดู
มีของผสมจริงอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
เออพันก็ต้องไปดูกันเอาเองนะ ท่านชอบแบบไหน
พันธุ์แท้พันธุ์ทางพันธุ์ผสมนะครับ
แต่ว่าคนค่อนข้างเลี้ยงเยอะหนึ่ง
ครับ
ดูแลง่ายน่า
ตัวเล็ก
เออ
รักตัวเล็กเอาไปไหนด้วยก็ได้บางทีเราเขาเหงาอย่างเงี้ยเขาติดเจ้าของเขาก็
เออ เออ เออ
ครับ
เราก็จะพาไปต่างจังหวัดได้อะไรอย่าง
ใช่
อ่าลัคนาสถิตพฤษภ
เงี้ย ค่ะ
ครับ
นะ ต้องเลี้ยงหมาฉลาด
มาฉลาดนี่แบบไหนต้องฝึกเหรอคะหรือว่า
หมาฉลาดนะครับ
หมาฉลาดคือถ้าแบบเคยเห็นหมาบื้อๆไหม
มันฉลาดแล้ว
เคยเคย
หมาบื้อๆอะไรเงี้ย มันงงๆ
ที่นั่งแบบว่างงๆเหรอคะ
อ่ะมันงงๆมึนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ไอ
เออ มันจะงง
หมาหน้าย่นย่นนะ
คือเรียกก็งง เรียกก็หูทวนลม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ฉันไม่สนใจฉันอยู่ของฉันอะไรอย่างนี้
เออ มันจะมันจะอึนๆหน่อยนะอึนอย่างเดียวนอนกินเพลินมั่วๆซั่วๆอย่างเงี้ย
อืม
พฤษภเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
มีจินตนาการสูง
ครับ
นะ ฉะนั้นมันต้องเลือกหมาฉลาดอ่ะ มันต้องมีจินตนาการบ้าง
อ่ะต้องถามเปรี้ยว
ไม่มึนไม่อึนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าฉลาดน้องน้องเปรี้ยวนึกถึงพันธุ์ไหน
อ่ะพันอะไร
บางแก้ว
เออมันฉลาดนะอาจารย์ฝึก
บางแก้ว บางแก้วก็
ใช่
ได้นะ
ฉลาดนะคะ
หนูคิดว่ามันฉลาด
อาจารย์ฝึกได้นะ
อืม
บางแก้วเพราะมันเป็นหมาที่แบบตัวใหญ่แล้วแบบดูแบบดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามัน
เอออาจารย์ฝึกได้ มันฉลาดมันฉลาด เออ
ค่ะ
ฉลาดแต่ว่าแค่แบบมันอย่างที่อาจารย์บอกอะมันชอบกัด
เออมันฉลาด นี่นะอาจารย์เองนะก็ราศีพฤกษ์นะแต่แต่ลัคนากัน
ค่ะ อืม
อ๋อ
จะเลี้ยงหมาฉลาดก็รู้สึกเออมันมันสอนมันได้ไงเพราะเราเป็นคนจินตนาการสูงแล้วมีไอเดียมีอะไรเงี้ยเราจะคุยกับมันรู้เรื่องอะไรเงี้ยเออ
ฉลาด
แต่ถ้าเป็นหน่อยให้เลือกถ้าหน่อยชอบนะ
อืม
ไซบีเรียนฮัสกี้
เอออันนี้ก็ฉลาดนะ
อืมฉลาด
อู้แต่นักทำลายอันนี้
เออแต่มันจะกัดของเยอะ
มันซน
ทุก
hyper
เออเออนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
อย่าง
ค่ะ
สมมุตินะคนวันอาทิตย์เอ้ยคนราศีสิงห์ไปเลี้ยงไซบีเรียน
ค่ะ เป็นไงจ๊ะ
มันก็จะอาจจะทะเลาะกันได้เพราะว่า
ทะเลาะใช่ไหมอันนี้มันก็
เพราะว่าเขาจะ
เขาบอกมันกัดไม่เป็นแต่ว่าเห่าเห่าไม่เป็นแต่ชอบแบบเล่น
จ่าฝูงจ่าฝูงเออ อ่า
หอนเก่งอะไรอย่างนี้นะคะอืม
อ่า อ่าต่อไปลัคนาสถิตเมถุน
ค่ะ
เมถุนเนี่ยนะต้องเน้นหมา alert
alert
ขี้อ้อน
เดี๋ยวนะนึกก่อน
อ๋อ
ถ้า alert ขี้อ้อน
เอององแงกงอกแงกงอกแงกงอกแงก
เลยเข้าบ้านมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับเราเลย
เออ เออมันต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าคือชาวเมถุนนี่เขาจะเป็นคนว่องไวกระฉับกระเฉง
อืม อืม
นะหมามันก็ต้องว่องไวเข้ากันได้
อืม เอ้าอย่างนี้
อ๋อ
เออ
โกลเด้นได้ไหมอาจารย์
โกลเด้นก็ได้น่ารัก
ได้ไหม
น่า
ดีแล้ว
โกลเด้น
รักน่ารักตัวตัวไม่เล็กมาก
มันก็ดูว่องไวแล้วมันก็รักเจ้านายแต่สมมุติว่าถ้าไปเอาหมาแบบขี้เซาอย่างเงี้ยหมาไม่กระฉับกระเฉงแต่เจ้าของกระฉับกระเฉง
อ๋อ มานอน อืม
อย่างเงี้ยพอเจ้าของจะไปไหนหมามันไม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เข้ากันโอเคไหม
อ่าอย่างโกลเด้นหรือลาบราดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เข้ากันไม่ได้
เออต้องเอาหมา alert หน่อย
นึกถึงว่าเออมัน alert
แล้วต้องขี้อ้อนเจ้านายด้วยนะต้องขี้อ้อนเจ้านาย
บีเกิลบีเกิลก็น่ารักนะคะ
เออนี่แหละนี่แหละฉะนั้นฉะนั้นหมาต้องไวกับชาวเมถุนเพราะเมถุนเขาเปลี่ยนแปลงง่ายปรับเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ค่ะ
ต้องว่องไว
ว่องไวเออ
ค่ะ
กระฉับกระเฉง
นะโอเคต่อไปนะครับกรกฎ
กรกฎ
กรกฎเนี่ยนะต้องเน้นหมาใหญ่หมาดุดันหมาสง่างาม
ใหญ่นี่ต้องใหญ่ขนาดไหนคะ
ก็จะ
ตัวใหญ่
ร็อตไวเลอร์นะครับอาจารย์
ตัวใหญ่
ๆโอ้ก็ดีเพราะอะไรคือชาวกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่ามีพระจันทร์เป็นเป็นดาวดาวประจำตัวพระจันทร์เนี่ยเขาก็เป็นคนละเอียดอ่อนมีอารมณ์สุนทรียภาพอ่อนไหวนะแล้วแล้วก็เรียกว่าอ่อนไหวต่อสิ่งกระทบ
ตัวใหญ่มาก อืม อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นหมาที่อยู่ด้วยมันก็ต้องเป็นที่พึ่งได้
อ๋อ
อ่ามันต้องดุดันฉลาดเป็นที่พึ่งสมมติกำลังเดินเข้าซอยกลัวอุ๊ยหมาไอ้นู่นมาเอาไอ้หมาเรามันไปลุยก่อนเลยมันไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ปกป้องปกป้องเราได้อะ
เออมันต้องเน้นเน้นแบบว่าหมาที่มันดุดันสง่างาม
ค่ะ ค่ะ
นะตัดสินใจแทนเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยเออก็ว่า
ถ้าเป็นพันธุ์ที่รู้ก็คือจะมีโดเบอร์แมน
เออ เอออันนี้ก็ใช้ได้
หูตั้งตั้ง
ครับ
ตัวใหญ่
ดุดัน นะ
ดุดัน
ไอ้ที่เขา
ขนเงาเงา
กัดคนตาย
พิทบู
เออพิษบู
พิทบูอันนั้นก็
อืม
อันนั้นมันดูเป็นเจ้าก้านอย่างนี้นะคะ
เนี่ยเขาเพราะว่า
อ๋อ
จะเตี้ยท้วม
คือความที่ละเอียดอ่อนใช่ไหม
พิทบูก็ได้นะคะ
ถ้าเราละเอียดอ่อนแล้วเราเลี้ยงหมาละเอียดอ่อนด้วย ต่างคนต่างกลัวเดินไปโอ้โหหนีกันหมดนะแมวร้องฝนตกตกใจกันหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เอาถ้าอย่างน่า ถ้าอย่างเหมือนดาเมเชียนน่ารักนี้ได้ไหมอาจารย์เป็นลายจุดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือคือต้องเน้นความที่มันให้หมามันหนักแน่นอ่ะ ไม่งั้นสมมตินะชาวกรกฎพังดีอยู่บ้านคนเดียวได้ยินเสียงนู่นนี่นี่เออหมามันไปเห่ามันไปดูมันไปจัดการแทนแต่เคยเห็นหมาขี้กลัวเปล่า
อ๋อ งั้นก็ต้อง
<laughs> คนคนแค่ยกมือมันวิ่งก่อนเลยอะไรเงี้ยเออ
วิ่งก่อนคนเอง
เออวิ่งก่อนเจ้านายเจ้านายก็อ้าวเหวอเลยคันนี้นะเนี่ยมัน
งั้นก็ต้องน้องพิทบูเลยค่ะ
เออมันต้องเลือกให้มันดุดันนะสง่างามอย่างนี้นะเออ
ค่ะ
อ้าวสิงห์เนี่ยน้องเปรี้ยวนะ ต้องเน้นหมาแบบมีระเบียบวินัย
มี
นะ
อย่างนี้ต้องสง่างาม
ระเบียบนะครับ
หมาที่เขาไปฝึกหมาตำรวจหมาทหาร
สวยๆ
โอ้โ
หมา
เออ
ห
ฉลาดไงเพราะชาวสิงห์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ เจ้ายศเจ้าอย่างเจ้าระเบียบมีนิสัยทะเยอทะยานมีความ perfect อ่ะ แล้วถ้าเราเจอหมางอกแงกงอกแงกเจอหมาไร้ระเบียบอย่างเงี้ยเราก็อารมณ์เสียกับมันว่าไอ้นี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้เรียกก็ไม่มามันอารมณ์เสีย
โอ้ยถ้าหน่อยมองนะต้องไซ
เออเราก็ต้องเลือกหมาแบบว่าเออหมาตำรวจหมาทหารหมาฝึกหมาอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ยมันจะเข้ากับลักษณะนิสัยเรา
ไซบีเรียนเลยหน่อยชอบ ค่ะ พันใหญ่ๆหน่อย นะคะ
อืม
เออพอพอเข้าใจไหม
เราเข้าใจแล้วจะไป
เออ
โกลเด้นก็ได้
เอาแล้วจะไปหาหมาตำรวจจากไหนนะคะ
นี่ไงที่เขาฝึกกันอะโกลเด้นก็ได้นะ
เออ ออกไปขอพม่านะคะ
โกลเด้นก็ได้ค่ะ
เอ้ยซื้อสิ
<laughs> เอาขอไม่ได้นะคะขอไม่ได้นะอ๋อ
หนูลองไปขอดูสิหนูลองไปขอดู หนูลองไปขอดูว่าเขาให้ไหม
หรือว่าพันธุ์นี้ก็ได้หมาไทยหลังอาน
เอ้า เออ
เคยเห็นไทยของแท้นี่ประกวดกัน
เออ
เคยเคยเห็น
เยอะนะ
ครับ
หมาไทยหลังอานเคยได้ยินบ่อย
อืม
เออ
แต่จะ
ค่ะ
เนี่ยเอาพวกสง่า
อันอลังหน่อย
ค่ะต้องดูแล้วโอ้
มีอะไรอย่างงี้นะ
ครับ
ยสวยหล่อ
มันจะได้เข้ากับตัวเรา
มีความน่าเกรงขาม
อืม
เอออย่างเงี้ยนะเอาลัคนากัน ชาวกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องการสมาธิเพราะคนชาวกันอย่างตัวผมเองเนี่ยมันต้องใช้จินตนาการสูงเป็นนักคิดนักอ่านนักเขียนนักพูดอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าหมามันจุกจิกจุกจิกจุกจิกงอกแงกงอกแงกมันจะเสียสมาธิโอเคไหมมันจะอารมณ์เสียไอหมานี่ทำไมเป็นอย่างงี้มันต้องเป็นหมาแบบสงบหน่อย
ไม่เดี๋ยวนึกถึงอะไรนะ
เออ เออ
ที่เขาบอกว่าเห็นรูปพันนี้คือชิวาว่า
เออ
ถ้าอาจารย์แบบว่าต้องการสมาธิก็เลี้ยงชิวาว่านี่ไม่ได้เลยนะ
เออ เออไม่ได้ไม่ได้ คือต้อง ต้องแบบสงบสงบหมาสงบหมาสั่งได้
เออ ค่ะ
เนี่ยไอ้พวกสั่งได้นี่โกลเด้นก็ได้อาจารย์ชอบลาบราดอร์
อ่าไหน
อาจารย์อยากได้ลาบราดอร์อยู่
สงบสงบนี่พันธุ์ไหนบ้างคะ
เออหมาสงบหมาสงบ
อ่าลามาดอร์ก็น่ารักดี
เออแบบสงบสั่งได้อาเซเชียนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อาจจะเชียน
เออสงบสงบรู้เรื่องหน่อยไม่งั้นมันจะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
ค่ะ นี่พันธุ์นี้ก็
นะ
สุกเองนะ
น่ารักอันนั้นนี่ไงชิบะ
เอออันนี้สงบไหมอ่ะ
หล่อ
เคยเห็นมันดิ้นเห่าบ่อยเหลือเกิน
แต่ใช่เห็นมันเห่ามันชอบ
เออมันจะชอบ
แต่
เห่า
เห่า
แต่ว่าอาจารย์เลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้ไม่ได้นะคะ
มันจะอารมณ์เสีย เอาแบบเห่าน้อยๆหน่อยเพราะไม่งั้นมันเดี๋ยวกำลังซุปนั่งทำงานมันเห่าอีกแล้วนั่งทำงานมันเห่าอีกแล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างงี้นะเออ อ้าวต่อไปลัคนาตุลนะครับ ตุลเนี่ยนะอาจารย์จะให้อย่างนี้เลย
ค่ะ
เลี้ยงหมาหงอย
หมาหงอยเลยนะครับ
เดี๋ยวนึกหน้าหงอยๆก่อน
หอยหอย
เดี๋ยวนึกหน้าหงอยก่อนนะคะ นี
ห่มาหงอยหงอยน่ารักงบแงบงบแงบ
พันปัก
พัน
เออ
ปักปัก
ปักค่ะ
ปักนี่แหละเออใช้ได้นะ
ไวกิ้ง
เออเห็นหน้ามันไหม
อ่าต้องให้มันเลี้ยงต้องเลี้ยงหมาหงอยทำไมต้องเลี้ยงหมาหงอยอ่ะ
ใช่ ต้องเป็นน้องปักอย่างเดียว
คือตุลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุลม
อืม ค่ะ
อืม
แปรปรวนปูดปาด
ครับ
นะอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะแบบว่านะคือเปลี่ยนแปลงง่ายเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
นะมันต้องเอาแบบสงบสงบหงอยหงอยหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะโดนวาก
อ๋
ครับ
เออถ้ามันไปทำอะไรมันจะโดนเบิร์ดกะโหลก
อ อ้าว
หัวทิ่ม
งั้นก็ สามารถเลือกพันธุ์ปอมเมอเรเนียนได้ไหมน่ารักน่า
เออ เอออ่ะ
มันน่ารักน่ารัก
รักตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่
เออ
หรือไม่ก็
อาจจะขี้ดื้อหน่อยหน่อยนึง
น้องปักเมื่อกี้ หรือไม่ก็ French Bulldog อย่างนี้ได้ไหม
เออเอออย่างนั้นอ่ะ
เล็กๆ น่ารักน่ารัก
ก็ได้นะเอออย่างนั้นเออเออดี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 
แต่ว่าจะดู อื่นๆอะไรหน่อย
ให้มันไม่ไม่จุกจิกมากนั่งนั่งเออเออไป
ค่ะ นั่งมองหน้าเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย
อ่านั่งเฉยๆไป
นั่นก็เออแต่
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนเบิร์ดกะโหลกหัวทิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
เท่าที่เคยเจอนะครับก็ ไม่รู้ว่าเจ้านายจะอารมณ์ไหน หน้ามีอยู่หน้าเดียว
เออ เอออย่างนั้นแหละนะ
ทำหน้าตาอยู่หน้าเดียว
คือคือเขาเรียกว่า มันแบบว่าขี้เบื่อ ง่ายๆแบบแปรปรวนได้บ้างอะไรเงี้ยนะก็ต้องเอาสงบ
ค่ะ
ครับ
สงบหน่อยนะจุกจิกมากเลยจะโดนเบิร์ดกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยนะเอาลัคนาสถิตพิจิกนะ
ค่ะ
คนพิจิกเนี่ยนะเขาเรียกต้องว่า เอาหมาที่แบบมีความเป็นตัวเอง
ตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง
ดูแลตัวเองได้
อืม
เออเป็นหมาชอบเที่ยวก็ได้เออเพราะว่าชาว
อืม
เที่ยว
พิจิกเนี่ยนะเขาเป็นคนที่ อ่านิสัยแบบห้าวหาญมีอุดมคติ นะรักสงบนะอันนี้เขาก็ให้หมาเขาอยู่เองได้อะไรได้ไม่ต้องไปจุกจิกมาก
อืม ไม่ต้องอะไรมาก
ค่ะ
ไม่งั้นหมาบางหมาต้องดูแล
ไม่ต้อง
ต้องอู้ยมันดิ้นรนอะไรของมันเนี่ยมันเยอะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าคนที่ชาวพิจิกนะคะ
เออ
เลี้ยงหมา
อืม
หลังอานดีกว่า ไทยหลังอานขน
ค่ะ
ครับ
สั้น ไม่ต้องดูแลเยอะ
เออใช่
ไม่ต้องพาไปตัดขน
เออ
ไม่ต้องพาไปอาบน้ำไม่ต้องพาไป
เออ เออ
ใส่เสื้อผ้าให้มันดูดี
เออ
ไม่ต้องแบบพาไปอะไรเที่ยวเดินแฟชั่น
ต้องเอาแบบว่ายิงยิงหน่อย
ครับ
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ at opendao อาธนูนะ
ค่ะ
ธนูครับ
ธนูเนี่ยนะต้องเน้นหมาฉลาด
โอ้
หมา
บางแก้ว
โห
ใหญ่
ครับ
ฉลาด
เออ
บางแก้วเลยครับ
เออหมาฉลาด
ไซบีเรียนเลยหนูชอบ
ครับ
เพราะว่าชาวธนูเนี่ย
เยอรมันเชฟเฟิร์ดโอ้ก็ไม่ชอบอีก
ชาวธนูเนี่ยเขาจะมีไหวพริบมีเป้าหมายมีความคิดทำอะไรต้องมุ่งมั่น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะถ้าเลี้ยงหมาโง่ๆอยู่ข้างกายเนี่ย <laughs> มันจะไม่เข้ากัน
ครับ
เออถ้าเราเลี้ยงหมาโง่ๆไว้แล้วชาวธนูเขาเป็นคนมีเป้าหมายมีไหวพริบปฏิภาณ
ค่ะ
มีวิสัยทัศน์กว้างไกลแล้วเรามีหมาโง่ๆ
อืม
กินน้ำลายยืดหกหกหล่นหล่นทำให้เรา
หน้าย่นย่นอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
วุ่นวายเออมันชาวธนูก็จะอารมณ์เสียได้เออ
อ๋อ
ครับ
นะประมาณนั้น
จะต้องดูแบบว่าให้ทันให้ทันกับเจ้า
ฉลาด
ฉลาด
นาย
เออแล้วรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ฉลาด
อืม
นะ
แต่ถ้าเป็นพี่หน่อยธนูนะคะชอบจริงๆก็คือจะมีบีเกิล
อืม เออก็น่ารักนะ
ต้องฉลาด
แล้วหมาตัวยาวๆคล้ายไส้กรอกอ่ะ
แล้วก็
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนั้นเหรอคะแล้วก็ชอบไซบีเรียนฮัสกี้สองสองพันเองค่ะแต่
อ๋อเออเอาจัดไป
พันธุ์ไส้กรอกที่อาจารย์พูดนี่ยังไม่แน่ใจว่าชื่อว่าพันธุ์อะไร
เออ
เออแต่ถ้าเป็นบลูด็อกนี่ไม่ไหว
เออ
โอ้โห บูลด็อกนี่ไม่เหมาะค่ะ
น้ำลายยืดนะไม่เหมาะ
เออเออเนี่ยมันจะบื้อๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันจะบื้อๆน้ำลาย
ว่าบื้อบื้อ
บื้อๆนางบื้อๆน้ำลายยืดสะบัดสะบัดน้ำลายกระเด็นอย่างเงี้ยนะ
ยืดมา รอตไวเลอร์ก็ไม่ไหวนะคะพิทบูก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะ
เออนะ นั่นเหรอเออเอาเอา
เยอรมันเชพเพิร์ด
เอาฉลาดแล้วกันเอาต่อไปมังกร
อืม
ครับ
มังกรเนี่ยนะต้องเลี้ยงหมาที่เชื่อฟังคำสั่งและฝึกง่าย
ค่ะ
มันจะเข้าเพราะว่าชาวมังกรเนี่ยเขาจะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงและเป็นคนที่สามารถออกคำสั่ง
อืม
ฝึกออกคำสั่งหรือเขาจะชอบออกคำสั่งชอบควบคุมนะถ้าไปซื้อหมาที่มันคุมไม่ได้หรือมันไม่ค่อยฟังหรือมันเล่นมันดื้ออย่างเงี้ยมันก็จะไม่เข้ากับสิ่งที่เราเป็น
ค่ะ ถ้าน้องอุ้มก็ต้องเป็นลาบราดอร์
เออมันต้องเอาแบบว่า
พุดเดิ้ลก็น่ารัก
รับคำสั่งฝึกง่ายเข้าใจอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ค่ะ เนี่ย ฝึกง่ายก็น้องพุดเดิ้ลก็ฝึกง่าย
อ่า
ง่าย
ไม่งั้นถ้าสั่งไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องก็จะตีมันอีก
เออ เนี่ย อาจารย์เคยดูคลิปไหมคะของชาวจีนคนหนึ่งที่เขาพาน้องพุดเดิ้ลไปตลาด
อืม อืม เหรอพาพุดเดิ้ลไปตลาดอ่ะเออ
เห็นข้างหลังคิดว่า อันนี้มันไส้กรอกเห็นข้างหลังคิดว่าเป็นน้องเด็กเด็กตัวเล็กๆใส่ชุดใส่อะไรหันไปที่อ้าวน้องหมาพุดเดิ้ลนะคะเพราะว่าเขาจะฝึกง่ายแล้วก็เลี้ยงง่ายแล้วก็ติดคนด้วยพุด
เออ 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 นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม อืม
อ๋อ
เดิ้ลอันนี้เหมาะกับน้องอุ้มนะคะ
เออ นี่ชาวลัคนากุมนะกุมเนี่ยนะต้องเลือกหมาตัวเล็กๆเออแล้วก็ขี้อ้อนหน่อย
ชิวาว่า ชิสุ โอ้อันนี้น่ารัก
เออ
กระดิกหางดิ๊ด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 
ชิวาว่ากำลังน่ารักเลยขี้
เอออย่างงี้นะ
นี่ของ
อ้อนเก่งมาก
นี่ของคุณหมอบีนะพันธุ์อะไรไม่รู้นะมันน่ารักมากตัวเล็กๆอย่างนั้นนะคะแล้วก็พกง่ายสะดวกใส่กระเป๋าปุ๊บเรียบร้อยเลย
เออ เออนะ <laughs> เออนี่แหละ
ครับ
อืม
คือคือเรียกว่า
ค่ะ
เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนคู่คิด
อืม
นะเพราะว่าชาวกลุ่มเนี่ยเขาก็มีจินตนาการที่ดีมีศักยภาพด้านด้านความคิดนะ
ค่ะ
ครับ
การปรับตัวอะไรต่างๆหมาที่มาอยู่ด้วยเนี่ยมันควรจะเป็นเพื่อนที่ปรับทุกข์กันได้
อืม อืม
คุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลย
อันเนี้ยหน่อยเคยตอนเด็ก
เออเอาตัวเล็กๆขี้อ้อนคุยกันสนุกสนุกอย่างเงี้ยมันจะเข้ากับเรา
ๆเคยเลี้ยงตอนเด็กๆเป็นหมาไทยนี่แหละ
เออ
หมาแบบสเปะสปะเนี่ยมั่วตัวไปหมดแม่ตีค่ะมาร้องไห้กับหมาหมามานั่งมอง
เออ
อ่
เออเออ
อ่า
า
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปรับทุกข์กับหมาได้ไหม
เหรอ เออมันต้องปรับทุกข์กับหมาได้
ร้องไห้แล้วโดนแม่
เออ
นะ
ตี
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ลัคนามีนสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ให้เลือกหมาเน้น ฉลาดรูปงาม
โอ
ไทยหลังอาน
้
เออ
อืม
ฉลาดรูป
เออ
ให้เราให้เรานึกถึงนะ
งาม
ฉลาด
หนึ่งที่ที่ที่หน่อยมองว่ารูปงามนะไซบีเรียนฮัสกี้
เออ อืม
ไทยหลังอานโกลเด้น
เออ
ครับ
แล้วก็อะไร
เอออะไรอย่างเงี้ยนะฉลาดรูปงาม
แก้
บางแก้ว
ฝึกได้คำว่าฉลาดเนี่ยเพื่ออะไรให้มันฝึกได้เพราะจริงๆชาวมีนเนี่ยเขาก็เป็นคนเก่งเป็นคนมีสติปัญญาดีอย่างเงี้ยนะไม่หยุดนิ่งฉะนั้นถ้าเลือกหมาหน้าโง่มามันจะไม่เข้ากับบุคลิกเราเออ
อ๋อ อืม ค่ะ เนี่ยอันนี้อะไรคะ
นะ
เออเห็นไหมเห็นไหมโอ้ดูหล่อระเบิด
ไทยหลังอานนี่ นี่
ดูเท่มาก
เดี๋ยว
มันเสริมบุคลิกภาพของชาวมีนนะนี่ก็เป็นเป็นหลักความเชื่อนะครับที่เรามาอธิบายนะครับในลักษณะนิสัยอธิบายให้เข้าใจว่าโอเคถ้าเราจะเลือกเป็นยังไงเพราะบางทีบางคนบอกว่าอ้าวเราอยากได้เพราะมันน่ารัก
เออ ค่ะ ค่ะ
แต่พอเลี้ยงแล้วไม่พึงประสงค์
อืม
นะไม่พอใจอึดอัดอยากจะเอาไปปล่อยวัดอะไรเงี้ยนะบางทีหมามันสั่งไม่ได้ซนไปกัดโต๊ะไปกัดนู่นก็นี่สุดท้ายเอาไปปล่อยวัด
อืม เราก็ไม่อยากให้ทุกท่านนะคะ
นี่กลายเป็นบาป
พอมันตัวเล็กๆมันน่ารักเราก็เลี้ยง
อืมนะ
แต่พอมันโตมาแก่มาเราก็พากันไปปล่อยวัดสงสารมัน
เออเออ
ฉะนั้นให้เลือกตั้งแต่คิดดีๆก่อนเลี้ยง
เออ
นะคะ
อาจารย์เห็นมีมีคนคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ตอนเด็กๆมันก็น่ารักพอโตขึ้นพอมันเริ่มแก่ใช่ไหมมันมันป่วยบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ฟันหลออะไรมั่งป่วย
พอหมาอ้วกหมาอ้วกนะก็โวยวายโอ้ยต้องมาเช็ดอ้วกนู่นนี่คราวนี้จากเดิมให้มันนอนในบ้านคราวนี้ให้มันอยู่นอกบ้านตากฝนตากอะไรก็เออมันเนี่ยเนี่ยนี่คือไม่เข้าใจเขา
ค่ะ อืม น่าสงสาร ค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับอยากให้ผมมาอธิบายเรื่องอะไรมาเล่าเรื่องอะไรในเรื่องศาสตร์ความเชื่อ
ค่ะ อืม
สามารถพิมพ์ใต้คลิปไว้ได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับ
ค่ะ
ปุ่มติดตามนะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะเนี่ยกดติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรก็ท่านจะได้รับชมกันได้เลยนะครับ
ค่ะ นอกจากเรามีช่อง YouTube แล้วนะคะ เรายังมีเพจเปิดดาวรู้ทันดวง แล้วก็ช่องของอาจารย์นะคะ เพจนะคะ ชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ของอาจารย์นะคะ ก็จะมีครบหมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องการดูดวง
อืม
การวิเคราะห์ชื่อตัวเลขเบอร์โทรศัพท์
อ่า เพราะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะเอ๊ะทำไมอาจารย์กฤษณะเป็นใคร
นะคะ อืม เยอะจังอะไรอย่างนี้
เออทำไมรู้อะไรหลายเรื่องเหลือเกินก็ต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยมีทั้งโหราศาสตร์มีโลกทิพย์มีธรรมะปฏิบัติมีธุรกิจการค้ามีความเชื่อวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยมีทุกเรื่องจริงๆเราเลยเรียกว่ารายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใครอยากรู้เรื่องธรรมะนะคะ ก็สามารถไปติดตามนะคะ ที่ช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะ แล้วก็จะมีเพจสถาบันพลังพุทธานุภาพเหมือนกันค่ะ
ก็ท่านใดที่อยากคุยสนทนาเรื่องธรรมะนะครับ กิจกรรมงานบุญต่างๆนะครับ สามารถกดลิงก์เข้ามาที่กลุ่มนะครับ Open Chat นะครับ ได้ที่ใต้คลิปนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ